ก็ตัวต่อมานะคะตัว B B จะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของช่วยในการทำอะไรคะลดความอ้วนนะคะ B B เยอ่อมาจากถูกต้องค่ะบล็อกเบิร์นแล้วก็บิวนะคะทีนี้ทำไมต้องบล็อกทำไมต้องเบิร์นแล้วก็บิวนะคะ บล็อกก็คือการสกัดก้นก็คือป้องกันการดูดซึมพวกสารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็ทําให้เราเกิดความอ้วนขึ้นมานะคะตัวเบิร์นก็คือไปเผาผลาญน,นะคะพวกไขมันที่สะสมเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วทํายังไงเราออกไม่ได้ก็ต้องไปเผาผลาญมันทิ้งออกไปนะคะแล้วก็บิ้วนะคะช่วยให้ผิวเรานะคะผอมอย่างกระชับไม่ใช่ผอมแบบเหี่ยวๆนะคะเลยต้องเป็นบล็อกเบิร์นบิ้วนะคะ ทีนี้นะคะสารสำคัญของเราทั้งหมดนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะเป็นตัวแอลคาลลทีนนะคะตัวแคลเซียมพีรูเวตแคคตัสกาซิเนียนะคะ LCA ซิตร้าไบโอฟโบนด์และก็โครเมียมนะคะทีนี้เข้ามาดูส่วนประกอบแต่ละตัวกันเลยว่าทําอะไรได้บ้างนะคะตัวบล็อกของเราตัวแรกนะคะก็คือกลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นสารสก,กัดจากสาหร่ายทะเลชื่อเคลนะคะสารสก,กัดจากกระบองเพชรหรือว่าแคคตัสนะคะแล้วก็สารสก,กัดจากผลส้มแขกที่หลายๆท่านรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวแรกก่อนนะคะตัวเคลนะคะสารายทะเลตัวนี้จะเข้าไปช่วยทําให้นะคะร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซึมแป้งและน้าตาลได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบรับประทานของหวานาหารหวานคนที่เราชอบรับประทานพวกแป้งทั้ง,ง,งหลายนะคะขนมปังเค,ค้กนะคะจะเหมาะมากเลยนะคะในการที่เจ้าตัวเคลนี่จะเข้าไปบล็อกไม่ให้สารเหล่านี้ดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราได้นะคะซึ่งตัวนี้จะแตกต่างกับกตัวถั่วขาว เลยท่านอาจจะเคยได้ยินโฆษณาตัวถั่วขาวถั่วขาวเขาจะช่วยบล็อกเฉพาะตัวที่เป็นคาร์โบไฮเดตนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบทานหวานหวานตัวถั่วขาวจะบล็อกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเคียวจะทําหน้าที่ได้ดีกว่านะคะทีนี้นะคะขาบอก ขบเด็บล็อกน้ำตาลไปแล้วนะคะบางคนบอกว่าไม่ได้ชอบทานแป้งนะคะชอบทานอะไรคะชอบทานหนังไก่นะคะชอบทานข้าวขาหมูคากินะคะในนั้นมีอะไรคะท่านยิ้มนะคะมีไขมันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแต่เค็วนะคะมีแต่สารอายทะเลก็บล็อกไม่ไหวนะคะเราก็เลยมีตัวหนึ่งเข้ามานะคะก็คือตัวสารสกัดจากเจ้าตัวแคคตัสนะคะสารที่อยู่ในแคคตัสเนี่ยนะคะพอเรารับประทานเข้าไปในท้องเราแล้วนะคะเขาก็จะเข้าไปนะคะ แล้วเราก็รับประทานข้าวขาหมูตามเข้าไปใช่ไหมคะข้าวขาหมูก็จะไปโดนจับเอาไว้นะคะจับเอาไว้เฉยๆมันอาจจะหลุดได้นะคะพอเจ้าตัวแคกตัสนี้โดนน้ำเขาก็จะพองหุ้มนะคะหุ้มจเจ้าข้าวขาหมูหนังไก่เอาไว้ในนี้นะคะทําให้ร่างกายเราไม่สามารถดูดซึมไขมันเหล่านี้แล้วเข้าไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถบล็อกได้ทั้งพวกคาร์โบไฮเดรตน้าตาลแล้วก็พวกไข,ขมันนะคะเพราะฉะนั้นทําให้ร่างกายเราก็ยังรับประทานได้อยู่แต่ว่าไม่อ้วนมากทักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าด้วยปริมาณที่จะ นะคะเราทานเข้าไปกี่เม็ดคะมือหนึ่งบางคนหนเม็ดบางคน2เม็ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าฉันทานยาฉันทานวีบีแล้วฉันจะทานเ้้าขาหมูเพิ่มได้จาก1จานเป็น3จานไม่ใช่นะคะเราก็จะต้องช่วยในการช่วยตัวเองในการลดปริมาณอาหารลงด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพื่อให้ได้ผลเร็วและก็ดีที่สุดนะคะนอกจากนั้นเขายังช่วยเขาย้าไปช่วยลดระดับนะคะพวกคอเลสเตอรอลในร่างกายเราด้วยะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวนะคะสารสก,กัดจากส้มแขกหรือว่า SCA นะคะตัวนี้ก็จะช่วยในการนะคะป้องอบล็อกไม่ให้ตัวคาร์โบไฮเดตเนี่ยเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็สะสมในร่างกายเราได้นะคะและนอกจากนั้นนเี้นะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีเรารับประทานพวกยาเหล่า,านี้เข้าไปแล้วเราก็ยังรู้สึกเราอยากรับประทานอาหารอยู่มันก็ไม่ของสักทีนะคะตัวกาซีเนียยังช่วยทําให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยนะคะโดยที่เขาไม่ได้ไปมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าหยุดทาน B B B แล้วจะเกิดโยโย่เอฟเฟกอ้วนเป็น2เท่านะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีผลต่อระบบประสาทเลยนะคะ อันต่อมาค่ะบล็อกกันเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้อ้วนเพิ่มขึ้นแต่ไอที่อ้วนอ้วนอยู่เนี่ยจะทํายังไงให้มันออกไปนะคะก็ต้องเบิร์นมันออกไปนะคะด้วยนะคะตัว CLA Citrus b i o f l a v o n o i แล้วก็ตัว c คลโครเมียมพิโคล l น n ตนะคะตัวนะคะ LCA จะมาจากตัว s ัฟฟาเวนะคะซึ่งตัวซัฟฟาเวเนี่ยนะคะจะช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไขมันที่สะสมอยู่เนี่ยนะคะไปใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยดูเหมือนไม่อ้วนแต่พอไปวัดนะคะวัดมวลน,น้ําหนักแล้วเนี่ยจะปรากฏว่าพบว่าไขมันสะสมอยู่บริเวณช่องท้องเยอะโดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มเบียร์นะคะคนที่ไม่ค่อยออกกําลังกายนะคะบางคนจะสังเกตว่ามีคอเลสเตอรอลเยอะนะคะหลายๆคนเริ่มจับพุงนะคะ <laughs> เขาบอกว่าให้วัดเขาบอกว่าคนที่อายุ40ขึ้นไปแล้วโดยเฉพาะคุณผู้ชายไม่ค่อยเปลี่ยนเอวกางเกงไม่ค่อยเปลี่ยนไซส์เข็มขัดไม่ใช่เขาไม่อ้วนขึ้นนะ เขาอ้วนจนเขาไม่สามารถรัดเขียขัดบริเวณเอวได้เขาก็เลยไปรัดใต้เอวแทนนะคะก็เลยสบายใจเอวกางเกงฉันยังเข่าเดิมไม่ต้องลดน้าหนักไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่ายิ่งเอวเพิ่มขึ้นนะคะจะมีโอกาสทําให้มันโรคหัวใจเพิ่มขึ้นเราไม่ได้มาแค่โรคหัวใจนะคะโรคเบาหวานจะตามมาด้วยเพราะว่าไขมันที่สะสมในช่องท้องเนี่ยจะไปทําให้นะคะร่างกายเราตอบสนองต่ออินซูลินน้อยลงนะคะทาให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้นนะคะตัว CLA จะช่วยทําให้ร่าง กายเราเนี่ยตอบสนองนะคะโดยการน,นําเข้าไขมันที่สะสมเนี่ยไปใช้ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็กระตุนกก้นการทํางานของตัวแอลคาเนทีนนะคะซึ่งตัวแอลคาเนทีนเนี่ยเขาจะทําหน้าที่เป็นรถลับส่งนะคะถ้าเกิดเราทํางานนะคะเดินเดินจากบ้านมาทํางานเนี่ยกว่าจะถึงก็ช้าใช่ไหมคะตัวแอลคาเนทีนก็ แต่ถ้าเรานั่งรถมาถึงเนี่ยมันจะมาเร็วกว่านะคะตัวแอลคาไลนีนจะทําหน้าที่ในการรับส่งไขมันนะคะเข้าไปเผาผาลาญออกไปเผาผลาญให้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งมีรถหลายคันเราก็ยิ่งรับส่งพลังงานไปเผาผลาญเร็วขึ้นมากเรื่อยๆนะคะซึ่งเจ้าตัว c l a จะไปกระตุ้นการทํางานของแอลคาไลนีนอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทำให้ร่างกายเราเนี่ยยิ่งเผาผลาญเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะตัวต่อมานะคะตัวซ i t r a s โ b e o f e r o อยตัวนี้ก็นะคะ เป็นตัวที่เป็นที่นิยมกันมาอย่างยาวนานนะคะในการช่วยในการลดน้ําหนักนะคะ ซึ่งเขาจะประกอบด้วยนะคะสารต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะช่วยในการเผาผลาญน,นะคะกระตุ้นการเผาผลาญแคล,ลอรีในร่างกายเรานะคะแล้วก็นําไขมันที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาหน้าท้องก้นนะคะพวกนี้ออกมาเผาผลาญให้ได้เร็วขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดอยากที่จะให้เขาเผาผลาญตรงไหนเนี่ยต้องช่วยขยับเคลื่อนนะคะร่างกายบริเวณนั้นให้เยอะขึ้นด้วยนะคะเขาบอกว่าคนที่อยากเผาให้เร็วขึ้นเนี่ยต้องมีการมูฟเมนต์ต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายให้ได้อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงนะคะ ต้องห้ามรับประทานอาหารก่อนนอนอย่างน้อยเป็นเวลา30นาทีนะคะเพื่อที่จะให้ได้ผลดีที่สุดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนนอนเราได้ออกกําลังกายไหมคะเราได้ใช้พลังงานไหม บางคนอยากหน้าได้ใช้เอาไปทําอะไรก่อนนอนอ่ะนะคะเขาบอกว่าโดยหลักท ouais anyway pues, ั่วไปเนี mmm. ่ยก่อนนอนเราจะไม่ค่อยได้ใช้พลังงานแล้วตอนกลางคืนนอกจากบางคนละมืนนะละมืไปตักน้ําอะไรเงี้ยก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะเขาบอกว่าตอนก่อนนอนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่จําเป็นกรุณานะคะงดรับประทานอาหารนะคะหรือถ้าอยากรับประทานอาหารก็ช่วยรับประทานอาหารที่เป็นพวกผักพวกผลไม้จะดีกว่านะคะแต่ไม่ใช่กินทุเรียนกันไปเป็นลูกเลยนะคะอันนั้นก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะอ้วนอีกเช่นกัน อ๋อที่สําคัญอีกอันนึงนะคะตัวซิการ์ไบ,บาโอฟอร์มาดาตัวนี้จะช่วยทําให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยเช่นกันนะคะโดยที่ไม่ได้ไปทํางานกับระบบประสาทนะคะแต่จะทําให้พอร่างกายเราเราผาผลาญไขมันเาผาผลาญพลังงานได้สมบูรณ์ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเ,คเราจะเริ่มรู้สึกอาหารรู้สึกอยากรับประทานอาหารน้อยลงเป็นอัตโนมัตินะคะ ตัวต่อมานะคะตัวโครเมียมนะคะโครเมียมพิคอรินเนตนะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ร่างกายเราเนี่ยดึงน้ําตาลไปใช้ได้ดีขึ้นเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้เร็วขึ้นนะคะจะสังเกตยังไงว่าร่างกายเรามีการใช้เปลี่ยนไขมันไปเป็นพลังงานเปลี่ยนน้าตาลไปเป็นพลังงานได้มากและมากน้อยแค่ไหนลองสังเกตว่าถ้าเกิดจับตัวเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราตัวอุ่นๆลองสังเกตว่าเขาจะไม่ค่อยอ้วน ะะหรือคนไหนที่มีปัญหาว่าเราประทานอะไรแล้วก็ไม่อ้วนสักทีก็ไปจับตัวเขาตัวเขาจะอุ่นนะคะเพราะว่าร่างกายเขาจะมีการเผาผลาญไขมันได้ดีนะคะเผาผลาญพลังงานได้ดีนะคะดึงน้ำตาลนะในร่างกายไปใช้ได้ดีขึ้นนะคะซึ่งตัวโครเมียมนะคะจะทําหน้าที่เดียวกันคือดึงน้ําตาลเข้าสู่กระแสะเลือดแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ดึงพวกอคอเลสเตอรอลที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยไปใช้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะทําให้ช่วยในการลด ลดน้ำหนักแล้วก็เผาผลาญพลังงานในร่างกายเราได้ดีขึ้นนะคะหมดแล้วนะคะดอกแล้วเบิร์นแล้วเผาผลาญเสร็จแล้วนะคะทํายังไงล่ะผอมและหุ่นดีและแต่เหี่ยวมาใช่ไสวยไหมไม่สวยนะคะเนื้อเหี่ยวๆย่นๆหลายหลายคนอาจจะเคยสังเกตถ้าเกิดใครลดน้ําหนักอย่างเร็วๆหน่อยโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องมันจะแฟบแล้วก็แฟบแบบเหี่ยวๆหรือว่าคนที่ท้องแล้วก็คลอดลูก เพรโกใหม่ๆเนื้อมันจะเหี่ยวๆไม่เด้งดึไม่แต่งตึงเพราะว่าเราขาดนะคะกล้ามเนื้อ พอชั้นใต้จากชั้นไขชั้นอยู่หนังเราเนี่ยมันก็จะเป็นไขมันนะคะแล้วก็เป็นพวกกล้ามเนื้อถ้าเกิดใครมีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยนะคะผิวจะไม่ค่อยเหี่ยวแต่พอถ้ามีไขมันเยอะๆมากกว่ากล้ามเนื้อโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยออกกาลังกายเนี่ยนะคะมันก็จะเหี่ยวไปเลยนะคะเราก็จะมีตัว2ตัวที่เข้ามาช่วยในการสร้างมวลกล้ามเนื้อให้เรานะคะก็คือตัวแอลคาไลทีนกับตัวแคลเซียมไพโูเวตนะคะซึ่ง2ตัวนี้จะทําหน้าที่ร่วมกันนะคะโดยที่แอลคาไลทีนมัคเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเขาจะทําหน้าที่ในการรับส่ง ไขมันนะคะเอาไขมันเข้าไปสู่บ้านพลังงานนะคะไอ้หน้าตาอ้วนๆเรีอันนี้นะคะจะเป็นไมโตคอนเดรียที่อยู่ในร่างกายเราหรือว่าเรียกว่าบ้านพลังงานนะคะเขาจะทําหน้าที่ในการเผาผลาญน,นะคะเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรต เปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแอลคาไลที ine, จากไขมันจากด้านนอกแล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในบ้านพลังงานนี้ได้เร็วเท่าไหร่นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นพ,พลังงานให้ร่างกายเราได้เร็วยิ่งขึ้นเราก็จะไม่ล้านะคะไม่ปวดเมื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีพลังงานเราก็สามารถที่จะผอมแบบไม่เพลียนะคะหลายๆคนเคยจํากัดอาหารนะคะเคยลดน้ําหนักเร็วๆปรากฏว่าผอมสวยแต่เพลียวันๆไม่ค่อยอยากทาอะไรไม่มีแรงนะคะเพราะว่าร่างกายเราไม่มีพลังงานเอามาใช้นะคะแต่แอลคาไลนีนจะช่วยทําให้เรามีพลังงานด้วยผอมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยิ่งรับประทานแอลคาไลนีนแล้วยิ่งออกกําลังกายร่วมด้วยเนี่ยกล้ามเนื้อจะเฟิร์มเร็วมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสังเกตจะเห็นว่าถ้าเกิดเริ่มทานตัว B V ใหม่ๆเนี่ยนะคะระบบการเผาผลาญการขับถ่ายจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ลักษณะของอุจออจาระที่ออกมาเนี่ยจะนุ่มขึ้นเพราะว่าเขาช่วยในการขับของขับขบพวกสัตว์ของเศษตะต่ากไปจากร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่สําคัญสําหรับตัวบิวก็คือตัวแคลเซียมไพโรเวตนะคะซึ่งตัวนี้จะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายเราด้วยเช่นกันนะคะหลายๆคนที่นะคะ เลดน้ำหนักเราเพียนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราไม่มีพลังงานนะคะไม่มีพลังงานออกมาช่วยนะคะเจ้าตัวแคลเซียมไพโรเวตเนี่ยนะคะเขาจะทําให้กระบวนการสลายกรูโคสจะเป็นพลังงานเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปสร้างนะคะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในระหว่างที่เราผอมเนี่ยเราจะสร้างมวลกล้ามเนื้อไปด้วยพร้อมๆกันนะคะไม่ต้องคอยให้นะคะสลายไขมันออกไปก่อนแล้วค่อยไปออกกาลังกายแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อมานะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ร่างกายนะคะ ร้างกล้ามเนื้อไปในเวลาเดียวกันกับที่เรานะคะเผาผลาญพวกไขมันและก็พวกคาร์โบไฮเดตต่างๆเหล่านั้นเลยนะคะทีนี้มาดูวิธีรับประทานนะคะเขาบอกว่าวิธีรับประทานเนี่ยให้รับประทาน1 2แคปซูลหลังอาหารไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีตัวที่ช่วยในการจับพวกไขมันจับพวกคาร์โบไฮเดตถ้าเกิดเรารับประทานหลังอาหารนานเกินไปเนี่ยนะคะไขมันดูดซึมไปเรียบร้อยแล้ว ะะขวบเด็กก็ดูดซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะรับประทานเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะแล้วอีกตัวนึงก็คือทําไมถึงต้องรับประทานหลังอาหารในขณะที่หลายๆยีห่องเขาแนะนาให้รับประทานก่อนอาหารนะคะเพราะว่าของเราเราไม่ได้เข้าไปแค่พองในอาหารแล้วทําให้รู้สึกอิ่มนะคะของเราเนี่ยเราเข้าไปแล้วก็เข้าช่วยไปช่วยในการป้องกันกัน พวกการดูดซึมของพวกไขมันคาร์โบไฮเดทนะคะเข้าไปช่วยทําให้สารอาหารที่เราดูดซึมเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงานแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยทําให้น้าตาลที่เราประทานเข้าไปเนี่ย เปลี่ยนเป็นพลังงานได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรับประทานก่อนอาหารก็อาจจะไม่มีอาหารเข้ามาหลายคนก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะเพราะว่ามีเจ้าตัวแคลเซียมที่อขอโทษค่ะตัวโคเมียมที่ทําให้ร่างกายเราดูดซึมน้ําตาลได้ดียิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดรรบประทานหลังอาหารนา,นานเกินไปนะคะลืมทานอาหารไปแล้ว1ชั่วโมงเพิ่มจะนึกขึ้นได้มาทานหลายคนจะอาจจะรู้สึกหิวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยนะคะจะเกิดการหิวต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ําตาลเร็วเกิน ไปนะคะหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยหชั่วโมงผ่านไปไม่มีอาหารแล้วน้าตาลก็ดูดซึมไปแล้วว่าทานเจ้าตัวนี้เข้าไปก็เลยรู้สึกเหมือนกับคิวเข้ามาใหม่นะคะเพราะฉะนั้นหลับทานอาหารเสร็จแล้วให้รีบรับประทานเลยจะได้ผลดีที่สุดนะคะลยท่านถามว่า ทานมากกว่า2แคปซูลได้ไหมนะคะทานได้สําหรับคนที่มีน้ําหนักมากแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยขอให้ลองเริ่มรับประทานที่1นถึงสแคปซูลก่อนแล้วดูว่าปวดหัวไหมนะคะเพราะว่าปวดหัวเนี่ยไม่ได้เป็นอาการข้างเคียงจากยาแต่เป็นอาการข้างเคียงที่มาจากระดับน้ําตาในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปนะคะมีการเผาผัดแล้วก็ให้พลังงานความร้อนออกมาเร็วเกินไปเพราะฉะน,นั้นเนี่ยถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่คุ้นยังไม่ชินแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงร่างกายเร็วๆก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเพิ่มค่อยๆเพิ่มทีละหนึน